สวัสดีครับพบกับบ้านสวนพอเพียงริมนานะครับผมก็ตามเป้าหมายเดิมเลยก็ตั้งแต่วันที่1มาเราออมเงินบวกเพิ่มวันละ1บาทวันที่1 1บาทวันที่2 2บาทวันนี้วันที่28ต้องออม28บาท25 26 27 28ออม28บาทหลังจากเงินที่เราไปขายกล้วยมาได้28บาทวันนี้วันที่28อ่ะ ผมเพียงเงินสดให้28บาท มาแล้ว28บาท ดูซิตอนนี้ยอดรวมเท่าไหร่แล้วตั้งแต่วันที่1มา ตั้งแต่วันที่1มาที่เราออมเพิ่มนี่เห็นไหมวันที่27 27บาทวันที่28ที่28ก็ออม28บาทตอนนี้ยอดเราได้406บาท406บาทถ้าเราออมเพิ่มบวกวันละ1บาทแบบนี้ สิ้นปีก็จะได้ประมาณ60,000กว่าบาท